หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับปิดตาขอบเกลียวเชือกนะครับปิดตาขอบเกลียวเชือกครับมีรันเล่กำกับชัดเจนด้วยนะพี่นะ มาเริ่มรายการแรกวันนี้กันเลยนะครับพี่นะวันนี้ผมมีเสือของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีนะครับมาแบ่งปันกันด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเสือจิ๋วนะครับรุ่น7นะครับปี 2559นะครับของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดลพบุรีนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับน่าเก็บเลยนะครับเสือจิ๋วเนื้อทองเหลืองครับเด่นทางด้านครับมหาอำนาจโชคลาภต่างๆดีนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับพี่นะรุ่นเนี้ยครับวันนี้ได้มาทั้งหมด1องค์นะครับเสือจิ๋วของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับรุ่นเนี้ยพี่ เสือรุ่น7นะพี่นะรุ่นเนี้ยครับน่าเก็บเลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังเลยครับต่อโค้ดวอถอชัดเจนนะครับแบ่งบูชาให้นะพี่นะเอาไปตัวละ250 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะรุ่นเนี้ยครับเสือรุ่น7หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็มาที่รายการนะครับเหรียญหัวแหวนอธิษฐานฤทธิ์นะครับปี 2561 นะครับรุ่นเนี้ยพี่ของหลวงพ่อกล้วยนะครับหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญหัวแหวนนะครับเขาจะนิยมนำมาทำเป็นหัวเลดหัวแหวนกันนะครับ รุ่นเนี้ยนะครับพี่นะก็เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับทองระฆังแบบเนี้ยครับเหรียญหัวแหวนหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับเหรียญสวยเลยพี่แบ่งให้เหรียญละ150 บาทเท่านั้นครับวันนี้ได้มาทั้งหมด3เหรียญนะพี่นะเหรียญหัวแหวนของหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามครับสร้างน้อยมากครับสร้างแค่ 4,949 เหรียญเท่านั้นนะครับองค์เนี้ยพี่ 4,000 นะครับ949 องค์นะครับรุ่นเนี้ยพี่สร้างน้อยนะครับเนื้อชนวนผสมทองระฆังนะครับองค์ละ150 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะแล้วก็ต่อมาครับนางพญาเนื้อผงแร่เขาพนมพาครับผสมนะครับดินทองเขาพนมพาแล้วก็ผสมเนื้อเรซินนะครับรุ่นนี้ครับเป็นนางพญาของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะพี่นะ หลวงพ่อนงท่านนะครับเป็นเกจิสายหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นนี้ครับนางพญาผงเรซินอุดผงมวลสารเก่าอุดพลอยเสกนะครับ อุดมวลสารเก่าหลวงพ่อนงแล้วก็มีพลอยเสกเยอะมากนะครับองค์นี้ครับพี่ นางพญารุ่นนี้ครับแบ่งให้องค์ละ150 บาทพอครับแบ่งปันให้เลยครับมวลสารเก่าเยอะมากนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อผงแร่ต่างๆนะพี่นะผสมเรซินนะครับองค์ละ150 บาทนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับทีเด็ดเลยนะครับ รุ่นนี้ครับพระปิดตาขอบเกลียวเชือกนะครับ ปิดตารุ่นนี้ครับเป็นของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับปลุกเสกอธิษฐานจิตปฐมฤกษ์ในวันที่ 21 กันยายนปี 53 นะครับรุ่นนี้ครับเป็นพระปิดตามหามงคลนะครับ รุ่นนี้ครับปิดตามหามงคลคูณทองนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อผงนะพี่นะเป็นเนื้อมวลสารเก่านะครับเนื้อมวลสารเก่าครับเป็นเนื้อทองระฆังผสมชนวนแบบนี้พี่ เนื้อทองระฆังผสมชนวนนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ปิดตาขอบเกลียวเชือกนะครับ ปิดตาขอบเกลียวเชือกครับมีรันเล่กำกับชัดเจนด้วยนะพี่นะ มีรันเล่กำกับชัดเจนทันตัวหลวงพ่อคูณท่านปลุกเสกนะครับแบ่งปันให้เลยครับเอาไปองค์ละ300บาทพอพี่มียอดมาแบ่งปันแค่1องค์นะครับองค์ละ300บาทส่งฟรีนะพี่นะปิดตาเกลียวเชือกหลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็ต่อมาครับวันนี้ผมได้นะครับ วันนี้ผมได้ครับพระอุปคุตชนะจนนะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณมาแบ่งปันกันด้วยครับรุ่นเนี้ยครับเป็นพระอุปคุตเนื้อทองเหลืองฐานทองแดงนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณอธิษฐานจิตปลุกเสกในปี62นะครับลันเล่กำกับชัดเจนนะครับรุ่นเนี้ยครับอุปคุตชนะจนของหลวงพ่อหวั่นนะครับก็เด่นทางด้านนะครับโชคลาภค้าขายต่างๆดีนะครับเป็นพิมพ์จกบาทแบบนี้ครับสื่อความหมายเกี่ยวกับทางด้านมีกินมีใช้นะครับไม่อดไม่อยากไม่จนครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภความสำเร็จนะครับแบ่งให้องค์ละ250บาทเท่านั้นนะครับวันนี้ได้เข้ามา1องค์นะพี่นะอุปคุตชนะจนเนื้อทองเหลืองฐานทองแดงนะครับแล้วก็มาที่รายการครับพระผงเนื้อดินเผาของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นพระผงปี 2562นะครับพระผง3องค์ครูบุรพาจารย์นะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับ รุ่นเนี้ยครับ3องค์ครูครับหลวงพ่อพาหลวงพ่อกวยแบบเนี้ยพี่แล้วก็หลวงปู่เย็นนะครับ หลวงปู่ปรงนะพี่นะหลวงพ่อพาท่านนะครับเรียนตำรับตำราครับสายหลวงพ่อกวยมาจากหลวงพ่อพระนะครับรุ่นเนี้ยครับของหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะ หลวงพ่อท่านนะครับ ผสมมวลสารเก่านะครับด้วยตัวเองเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นพระเนื้อดินนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ น่าเก็บเลยครับรุ่นเนี้ยครับหมุนเวียนน้อยมากนะครับแบ่งให้องค์ละ200บาทพอพี่พระศรีวลีของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นปี62นะครับรุ่นเนี้ยครับแล้วก็มาที่รายการนะครับ มาที่รายการประหลัดขิกหัวชะมดของหลวงปู่นนท์นะครับ เหลือยอดแบ่งปันนะครับ1ดอกสุดท้ายแล้วนะครับพี่นารุ่นเนี้ยครับประหลัดขิกหัวชะมดหลวงปู่นนท์วัดเขาพานทูบนะครับมาพร้อมคาถาเดิมๆแบบนี้ครับตัวเล็กนะพี่นะผสมชนวนเก่าเยอะมากนะครับแบ่งปันให้เลยครับเอาไปตัวละ200บาทพอพี่ประหลัดขิกหัวชะมดนะพี่นะเหลืออยู่ดอกสุดท้ายแล้วนะครับของหลวงปู่นนท์วัดเขาพานทูบนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะพี่นะแล้วก็รายการต่อมาครับตะกรุดของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับเป็นตะกรุดพิสมรนวะหรคุณนะครับออกวัดคายน้อยจังหวัดพิจิตรนะครับสร้างแค่ 1,999 ดอกนะครับหลวงพ่อวันท่านนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับแล้วก็ผูกด้วยจีวรหลวงพ่อวันนะครับแล้วพระเป็นเนื้อว่านแบบนี้พี่องค์ตะกรุดนะเป็นว่านนะครับอุดผงว่านแบบนี้ครับแบ่งให้ดอกละ111 บาทเท่านั้นนะครับเหลือยอดไม่กี่ดอกแล้วนะพี่นะตะกรุดนวะหรคุณหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็มาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับเป็นเหรียญตลับสำริดนะครับพี่นะเหรียญกระดุมนะครับตลับสำริดรูปเหมือนหลวงพ่อวิชัยครับองค์นี้ทีเด็ดเลยครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ด้านหลังอุดมวลสารเก่าสร้างแค่111องค์นะครับสร้างน้อยมากครับมวลสารเยอะมากนะครับองค์เนี้ยพี่ตะกรุดนะพี่นะปั๊มแผ่นยันเงินแบบนี้ครับสวยเลยพี่แล้วก็มีฝังพลอยเสกนะครับ มีผสมผงเก่าว่านต่างๆ เยอะมากนะครับ แล้วองค์นี้ครับรันเลข 12 ด้วยพี่เลขสวยนะครับ ของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ กระดุมเนื้อเงินนะพี่นะรุ่นนี้ครับ เม็ดกระดุมเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญนะครับตลับสำริดนะครับ ขนาดเท่ากับเหรียญ2บาทนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับ แบ่งให้เหรียญละ 2,500 บาทเท่านั้นครับ องค์นี้ครับ องค์ละ 2,500 บาท ส่งฟรีรับประกันแท้ให้เลยนะครับ หายากมากครับ ตอนนี้หมุนเวียนน้อยแล้วพี่ เพราะว่าพระสร้างน้อยครับ แล้วก็ไปอยู่กับชาวต่างชาติเยอะนะครับ เม็ดกระดุมนะครับเป็นเหรียญตลับสำริดรูปเหมือน2บาทนะครับ รุ่นนี้ครับเนื้อเงินนะครับแล้วก็รายการต่อมาครับ วันนี้ผมมีพระผงของหลวงพ่อกำจัดนะครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักปี 2564 ครับ รุ่นเนี้ยครับเป็นพระผงผงน้ำมันนะครับ รุ่นแรกนะครับ ฝังตะกรุดทองคำแท้นะครับ แล้วก็รุ่นเนี้ยครับทันตัวหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ จุดประสงค์ในการนะครับ รักษาพยาบาลหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับ พระผงนะพี่นะขอบนะครับ ข้างเม็ดนะครับเขาเรียกว่าขอบข้างเม็ดแบบเนี้ยพี่ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อกำจัดรุ่นแรกครับ ปี 64นะครับ มีนะครับฝังเป็นแผ่นนะครับ ทองคำแท้แบบนี้ครับ สวยเลยพี่แล้วก็จะมีนะครับ เกศาหลวงพ่อกำจัดผสมเยอะมากนะครับ รุ่นนี้ครับ ด้านหลังอักขระยันนะครับ ทันตัวหลวงพ่อท่านปลุกเสกครับ จองจากวัดนะครับ องค์ละ 499 บาทครับ ผมแบ่งปันให้เลยนะพี่นะเอาไปองค์ละ 350 บาทพอพี่องค์นี้ครับ พระผงของหลวงพ่อกำจัดจังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านเป็นเกจิชื่อดังครับ สายหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ หลวงพ่อรวยท่านนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะพี่นะแล้วก็รายการต่อมาเลยครับ วันนี้ผมมีรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รุ่นกตัญญูปี 63 นะครับ รุ่นเนี้ยครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ รูปหล่อหลวงปู่สุขยืนถือไม้เท้ารุ่นกตัญญูรุ่นเนี้ยครับ หายากแล้วนะครับ หลวงปู่สุขนะครับ มีตอกโค้ดลันเล่กำกับชัดเจนนะครับ รูปหล่อยืนถือไม้เท้าหลวงปู่สุขนะครับ แบ่งบูชาให้เลยพี่องค์ละ 200 บาทพอพี่ รูปหล่อรุ่นกตัญญูหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รุ่นนี้ครับปี 63 ออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับแล้วก็มาที่รายการนะครับ เหรียญนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อวิชัยนะครับปลุกเสก3วาระพิธีนะครับณวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชแล้วก็วัดหัวเด่นแบบนี้ครับ รุ่นนี้นะพี่นะองค์นี้เป็นของหลวงพ่อวิชัยครับเขาเรียกว่าเนื้อนะครับชนวนนะพี่นะเนื้อทองชนวนแบบนี้พี่ชนวนทองโบราณหรือว่าเนื้อทองนพเก้านะครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลข103ด้วยครับเลขสวยครับแล้วก็หลวงพ่อวิชัยท่านนะครับเมตตาเจิมแป้งเจิมเพื่อเป็นสิริมงคลให้ด้วยนะครับเป็นเหรียญหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยนะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ350 บาทพอพี่เฉลี่ยให้เลยนะครับ รุ่นนี้ครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยนะครับของหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะครับแล้วก็ทีเด็ดนะครับวันนี้ผมได้เหรียญหลวงพ่อสำเภาวัดสะพานจังหวัดชัยนาทมาแบ่งปันนะครับเหรียญเนี้ยครับเป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะสร้างน้อยมากนะครับหมุนเวียนน้อยมากครับพี่เหรียญหลวงพ่อสำเภาวัดสะพานจังหวัดชัยนาทปี19นะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญร่วมเสกด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงพ่อสำเภานะครับปี 2519 เนื้อนวะโลหะนะครับเนื้อนวะโลหะกับเนื้อทองแดงนะครับต่างกันอย่างไรนะครับเนื้อทองแดงครับสังคติเขาจะไม่ต่อโค้ดนะครับเขาจะต่อโค้ดด้านหลังเหรียญนะครับต่อโค้ดตัวนี้ครับด้านหลังเหรียญส่วนเนื้อนวะต่อโค้ดบนบริเวณสังคติเลยครับรุ่นนี้พี่ เนื้อนวะโลหะหายากมากครับสร้างน้อยหมุนเวียนน้อยมากนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกนะครับแบ่งให้เหรียญละ750 บาทพอพี่เนื้อนวะโลหะนะพี่นะเหรียญสวยนะครับด้านหลังออกผิวนะครับลุงด้วยนะครับองค์นี้ครับสร้างกุฏิหลวงพ่อสำเภาวัดสะพานปี19นะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อสำเภานะครับ หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับรุ่นนี้ครับเนื้อนวะโลหะ750 บาทนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงก็มีนะครับเนื้อทองแดงนี่แบ่งให้400 บาทพอพี่เนื้อทองแดง400นะครับ หลวงพ่อสำเภาวัดสะพานนะพี่นะจังหวัดชัยนาทนะครับนาเก็บเลยนะครับรุ่นนี้ครับเนื้อทองแดงต่อโค้ดด้านหลังนะครับเนื้อนวะต่อโค้ดบริเวณสังคตินะครับองค์นี้เนื้อทองแดงเอาไป400 บาทพอพี่แล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองจังหวัดชัยนาทนะครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดดอนตูมนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะร่วมเสกนะครับ รุ่นนี้ครับออกวัดดอนตูมนะพี่นะปี20เนื้อกระไหลเงินเดิมๆนะครับ เนื้อกระไหลเงินเดิมๆนะพี่นะองค์นี้ครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับออกวัดดอนตูมนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกเอาไป450 บาทพอพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองจังหวัดชัยนาทนะพี่นะรุ่นเนี้ยครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยครับพระปทุมมาศนะครับปทุมมาศหลวงปู่นามเนื้อผงนะครับฝังตะกรุดเงินนะครับมาพร้อมรูปเดิมๆแบบนี้ครับหลวงปู่นามท่านนะครับเป็นเกจิชื่อดังสายบ้านกลางนะครับ รุ่นนี้ครับพระผงเนื้อผงพุทธคุณนะครับหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแบ่งให้นะครับเอาไปองค์ละ250 บาทพอพี่พระปทุมมาศนะครับ แล้วก็เนื้อกระไหลทองแยกจากกล่องกรรมการก็มีนะครับเนื้อกระไหลทองนี่เอาไป400 บาทพอพี่เฉลี่ยให้เลยนะครับปทุมมาศหลวงปู่นามน่าเก็บเลยครับแต่ก่อนเนี่ยเหรียญหนึ่งเนี่ยเล่นกันนะครับ800-900 พันต้องมีพี่เอานี้เอาไปองค์ละ400นะครับปทุมมาศเนื้อกระไหลทองกรรมการของหลวงปู่นามนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาเลยครับลูกอมนะครับลูกอมหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับปี56นะครับลูกอมเทียนชัยนะครับเหลืออยู่2ลูกสุดท้ายแล้วครับพี่เขาก็จะมีนะครับประจุนะพี่นะเป็นข้าวสารหินแบบนี้พี่บรรจุข้าวสารหินแล้วก็จะมีนะครับเกษานะครับสายสิญจน์พิธีแบบนี้ครับแล้วก็มาพร้อมรูปถ่ายเดิมๆจากวัดนะครับเลี่ยมเดิมวัดนะพี่นะลูกอมเทียนชัยหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนแบ่งให้นะครับลูกละ 150 บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้เลยนะครับเหลืออยู่2ลูกนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อวันนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญมหาปราบรุ่นแรกยอดนิยมเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญมหาปราบหลวงพ่อวันปี56นะครับสุดยอดประสบการณ์นะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมของหลวงพ่อท่านเลยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองพระประธานนะครับ แท้ดูง่ายนะครับมีเก๊เยอะมากนะครับจุดจ่ายตังเลยครับบริเวณนะครับปลายอักขระยันสำเภาทองตรงนี้ครับเราจะเห็นเส้นแตกชัดเจนนะครับตรงนี้พี่ใบหน้าของหลวงพ่อวันท่านคมชัดเม็ดตาเห็นชัดแบบนี้ครับบริเวณระหว่างแขนตรงนี้ครับเราจะเห็นเส้นสายฝนชัดเจนนะครับแนวเฉียงนะครับ แท้ดูง่ายครับรุ่นนี้มีเสริมเยอะมากนะครับเช่าหาต้องระวังนะพี่นะ องค์นี้ครับมีเส้นสายฝนต่างๆชัดเจนคมชัดนะครับแล้วก็องค์นี้เลข7ด้วยครับเลขสวยนะครับเลข7ครับเหรียญปี56มีกล่องเดิมครบให้นะครับเหรียญนี้ครับ ใส่กรอบนะครับพี่นะ ใส่กรอบไมคอนฝังเพชรแบบนี้ครับพร้อมห้อยเลยนะครับแบ่งให้ครับเอาไปองค์ละ 2,200 บาทพอพี่เฉลี่ยให้เลยครับองค์นี้เลข7นะครับผมได้มาข้าม 3,000 นะพี่นะได้มาข้าม 3,000 ครับราคาเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับเอาไป 2,200 บาทนะครับเลข7เลขมงคลด้วยครับองค์นี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาเลยครับมาที่รายการรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับรูปบานนี้ครับเป็นรูปโต๊ะหมู่ใหญ่ปี 2565 นะครับวันนี้ได้หมู่ใหญ่มา1บานนะครับด้านหลังแผ่นยันครูครับแผ่นยันตุ๊กตานะครับแล้วก็มีตะเข็บด้านข้างชัดเจนเลยนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับบานนี้พิเศษคือมีตะเข็บนะครับยอดนิยมเลยนะพี่นะแบ่งบูชาให้นะครับบานละ300บาทพอพี่ได้มา1บานนะครับแล้วก็หลังพระพุทธนะพี่นะหลังพระพุทธปี65ก็มีนะครับหลังแผ่นยันเต็มๆแบบนี้ครับสวยเลยพี่ได้ยอดมาแบ่งปันไม่มากนะครับ รุ่นนี้ครับ หลังพระพุทธปี65นะครับรุ่นศิษย์มีครูครับแบ่งให้บานละ300บาทเหมือนกันนะครับบานนี้พี่แล้วก็ต่อมาทีเด็ดเลยครับรูปถ่ายยันคู่ปี63นะครับฉากสียอดนิยมนะครับ ปี63แท้ดูง่ายนะพี่นะมีเสริมมีเกเยอะมากนะครับลายน้ำตรงสังคติตรงนี้พี่ลายน้ำจะเฉียงเห็นได้ชัดเลยนะครับ ระหว่างมือหลวงพ่อท่านมีลายน้ำชัดเจนนะครับเม็ดสีชัดเจนนะครับบานนี้ด้านหลังเด้งด้านหน้าไม่เด้งไม่มีเขี้ยวนะครับแบ่งให้นะครับบานละ350บาทพอพี่เฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับยันคู่ปี63ยอดนิยมนะครับ ยันคู่63ไปแล้วครับยันคู่67ก็มีครับย้อนยุค63อีกทีหนึ่งนะครับ ยันคู่67นะพี่นะบานนี้ครับเป็นรูปรุ่นล่าสุดนะพี่นะเพราะว่าปี68ไม่สร้างรูปนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังเป็นหลังยันไตรสรณคมนะครับหลังแผ่นยันทองแดงแบบนี้พี่แบ่งให้บานละ200บาทพอพี่บานนี้ครับยันคู่67นะครับวันนี้ได้เข้ามาแค่2บานนะครับบานละ200บาทส่งฟรีนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาครับวันนี้ผมได้นะครับประหลัดขิกนะครับปี64ของหลวงพ่อกวยครับพร้อมนะครับเลี่ยมพร้อมห้อยเลยพี่ได้มาแบ่งปัน1ดอกเท่านั้นนะครับประหลัดขิกนะครับเป็นนะครับไม้เขาเรียกว่าเป็นประหลัดขิกเขาควายนะพี่นะ ประหลัดขิกเขาควายแกะแบบนี้ครับเขาควายมงคลนะครับ รุ่นนี้ครับประหลัดขิกนะพี่นะของหลวงพ่อกวยปี64รุ่นรวมใจสิทธิ์นะครับรุ่นรวมใจสิทธิ์แบ่งให้นะครับดอกละ350บาทพอพี่ จองจากวัดนะครับดอกละ300นะครับ จองจากวัดนะครับถ้าจำไม่ผิดดอกละ300ครับแล้วก็เลี่ยมพร้อมห้อยเลยพี่เอาไป350นะครับแล้วก็เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วก็มีนะครับเนื้อตะกั่วนี่เอาไป400บาทพอพี่ เนื้อตะกั่วนะพี่นะเอาไป400นะครับประหลัดขิกนะครับของหลวงพ่อกวยปี64ครับเนื้อตะกั่วนี่หมุนเวียนน้อยแล้วครับปี64น่าเก็บเลยนะครับรุ่นนี้ครับคุณประหลัดหลวงพ่อกวยปี64นะครับรุ่นรวมใจสิทธิ์นะครับรุ่นนี้พี่ แล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการรูปหล่อเบ้าทุบนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรูปหล่อรุ่นนี้ครับออกปี59นะครับรุ่นรวยทันใจนะครับเนื้อชนวนนะครับเบ้าทุบนะครับเทดินไทยแบบนี้ครับแบ่งให้ครับองค์ละ250บาทพอพี่มีกล่องเดิมให้นะครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับเบ้าทุบหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาเลยครับวันนี้ผมได้พระผงนะครับรุ่นแรงครูนะครับปี60นะครับหลวงพ่อโตในวิหารมาแบ่งปันด้วยนะครับรุ่นเนี้ยครับมีหลายๆท่านถามหานะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้ได้มา2องค์นะครับ วันนี้ได้มา2องค์ครับเป็นเนื้อมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยครับโรยแร่ทับทิมนะครับรุ่นเนี้ยพี่แล้วก็สายเสกต่างๆนะครับออกปี60ออกวัดพระบรมธาตุนะครับเสก2วาระนะครับที่วัดบรมธาตุแล้วก็วัดโคสิตารามนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ชมนะพี่นะด้านหลังก็เป็นหลังยันดวงแก้วพระศรีวลีนะครับณชาลีติแบบนี้ครับพลอยเสกเยอะมากนะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็จะมีลันเล่กำกับชัดเจนเลยนะครับเนื้อดินเก่านะครับหลวงพ่อโตในวิหารแบ่งให้ครับองค์ละ200บาทพอพี่ องค์ละ200บาทส่งฟรีนะพี่นะรุ่นนี้ครับ น่าเก็บเลยครับได้มา2องค์นะครับแล้วก็รายการต่อมาครับวันนี้ผมได้ล็อกเก็ตนะครับอาจารย์ลอยโพเงินนะครับหลวงพี่มหาวัดเหนือจัดสร้างนะครับในปี58ครับงานวันไหว้ครูนะพี่นะมาแบ่งปันนะครับรุ่นนี้ครับณตอนนี้พี่ราคาเริ่มขยับแล้วนะครับแบ่งให้ครับเอาไปองค์ละ300บาทพอพี่ล็อกเก็ตอาจารย์ลอยโพเงินไหว้ครูปี68นะพี่นะรุ่นนี้ครับ วัดเหนือนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเหรียญบาทตาคุดหลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญ1บาทตาคุดนะครับหลวงพ่อวันท่านนะครับจัดสร้างในปี59เพื่อเป็นขวัญถุงนะครับ มีต่อโค้ดนะครับมีปั๊มโค้ดนะชัดเจนนะครับ รุ่นนี้พี่เป็นเหรียญ1บาทตาคุดนะครับต่อโค้ดหลวงพ่อวันไม่ต้องเสกก็เข้มขังนะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ160บาทเท่านั้นครับ มีจีวรเกษาเดิมๆให้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาครับเหรียญ1บาทตาคุดหลวงปู่นะวัดปทุมธารามนะครับรุ่นเนี้ยครับหลวงปู่นะจัดสร้างในช่วงวาระปีนะครับ2541นะครับจนถึงนะพี่นะ จนถึงนะครับประมาณช่วงปี49นะครับรุ่นเนี้ยพี่เหรียญบาทตาคุดหลวงปู่นะวัดปทุมธารามนะครับรุ่นเนี้ยครับสร้างน้อยมากๆนะครับรุ่นเนี้ยพี่ต่อโค้ดนะชัดเจนนะครับ รุ่นเนี้ยครับเหรียญ1บาทตาคุดหลวงปู่นะวัดหนองบัวจังหวัดชัยนาทครับสายหลวงปู่สุขนะพี่นะต่อโค้ดนะชัดเจนเอาไปนะครับเหรียญละ300นะครับเหรียญเนี้ยพี่ เหรียญละ300นะครับเหรียญบาทตาคุดหลวงปู่นะวัดปทุมธารามนะพี่นะ ได้มา2เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับเป็นไม้โพแกะนะครับรุ่นมหาอำนาจปี58ก็มีนะครับไม้โพแกะนะครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหารจังหวัดชัยนาทนะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับเอาไปองค์ละ150บาทนะครับไม้โพหลวงพ่อธรรมจักรนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับรุ่นนี้ครับปี58นะครับเสกพร้อมกันกับเหรียญทรงน้ำเต้านะครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักจังหวัดชัยนาทนะครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอก็มาร่วมเสกด้วยครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อธรรมจักรนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยครับปี63นะครับ ปี63หลังปั๊มสิงห์นะครับมาพร้อมสายสิญจน์เดิมแล้วก็รันเลขชัดเจนนะครับองค์นี้เลข633นะฮะรูปถ่ายนะครับยันคู่ครับแบ่งให้บานละ150บาทพอพี่เหลืออยู่1บานนะครับบานละ150บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาครับเหรียญกงจักรหลวงพ่อวันรุ่นแรกปี46นะครับรุ่นนี้พี่ เหรียญกงจักรหลวงพ่อวันรุ่นนี้มีเกเยอะมากครับน่าเก็บเลยพี่รุ่นนี้ครับ แท้ดูง่ายนะครับเป็นเหรียญนิยมของหลวงพ่อท่านนะครับจุดจ่ายตังเลยพี่ห่วงด้านหลังนะครับห่วงเขาจะปั๊มเบี้ยวนะจะปั๊มไม่ตรง นะครับเรียกง่ายครับแล้วก็ด้านหน้านะครับจมูกจะแบนนะเป็นปกติเลยครับเหรียญรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ครับส่วนมากพี่ๆได้ไปนะเขาก็จะถามว่าจมูกโดนมานะครับเป็นปกติพี่ถ้าเกิดจมูกไม่โดนนะครับจมูกโด่งๆเลยพี่เก๊นะพี่นะเพราะว่ารุ่นนี้ครับเป็นแทบทุกองค์เลยพี่จมูกนะครับโดยรวมองค์นี้ถือว่าจมูกสวยพี่นะจมูกเขาจะแตะๆแบบนี้เป็นปกตินะครับแล้วก็ด้านบนของขอบเหรียญเราจะเห็นเป็นเนื้อเกินนะครับ ด้านบนนะครับตรงนี้พี่เราจะเห็นเนื้อเกินชัดเจนนะครับเหรียญกงจักรเนื้อปลาก้านะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณแบ่งให้นะครับเหรียญละ 1,500 บาทเท่านั้นครับออกปี46นะครับเหรียญรุ่นนี้พี่ออกปี46นะพี่นะ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับ ปกโพนะครับของหลวงพ่อวิชัยนะครับเนื้อขาวนะครับ ปกโพเนื้อผงสีขาวพุทธคุณนะครับได้ยอดมาแบ่งปันไม่มากนะครับเอาไปองค์ละ150 บาทพอพี่ ปกโพหลวงพ่อวิชัยปี56รุ่นองค์ครูนะครับ แล้วก็ต่อมาครับปกโพไปแล้วครับแหวกม่านก็มีนะครับแหวกม่านวันนี้ได้มา4องค์นะครับแหวกม่านปี56รุ่นองค์ครูครับพี่นะปัดทองนพเก้าด้วยครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ น่าเก็บเลยพี่นะตอนนี้ครับแหวกม่านนะครับรุ่น3นะครับกำลังจัดสร้างแล้วนะครับองค์นี้เป็นแหวกม่านรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกออกปี56นะครับ รุ่นแรกออกปี56นะพี่นะเอาไปองค์ละ150 บาทพอพี่ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญนะครับระฆังของหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณก็มีครับ เหรียญระฆังนะครับ แจกทานนะครับ หลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับ สายหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งนะครับ เอาไปเหรียญละ150 บาทพอพี่แบ่งให้เลยนะครับ เหรียญระฆังนะครับของหลวงปู่พิมพ์นะครับ รุ่นนี้ครับต่อโค้ชจิ้งจกชัดเจนนะเหรียญสวยครับ เหรียญแจกทานนะครับ รุ่นนี้ครับอายุวัฒนมงคล72 ปีนะครับ รุ่นนี้พี่ หลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับ จังหวัดพิจิตรนะพี่นะ แล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญหลวงพ่อ3นะครับ พุทธศิลาปี 21 หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับ วันนี้ได้มา2เหรียญนะครับ แบ่งให้นะครับเหรียญละ250 บาทพอพี่ได้มา2เหรียญนะแบ่งให้เหรียญละ150 บาทนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับ รูปถ่ายสำริดผลของหลวงพ่อหวันก็มีนะครับรูปบานนี้ครับเป็นรูปรุ่นสำริดผลนะครับ หลวงพ่อหวันนะครับ ปี57นะครับ เป็นรูป2หน้าแบบนี้พี่แล้วก็มีจีวรประกบนะครับ แบ่งให้นะครับ เอาไปคู่ละ150 บาทพอพี่ คู่นี้ครับแบ่งให้คู่ละ150 บาท รู้สึกว่าจะมีประมาณ2คู่นะพี่นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ